สามเครื่องรางกันภูตผีปีศาจที่คนกลัวผีควรจะพกติดตัวไว้ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงความเชื่อเกี่ยวกับสิ่งที่มองไม่เห็นที่อาจจะทำให้ ใครหลายๆคนเนี่ยรู้สึกหวาดกลัวนะครับโดยเฉพาะเรื่องภูตผีปีศาจหรืออะไรก็ตามแต่นะครับซึ่งคลิปนี้จะมาพูดถึงสามเครื่องรางของขลังที่ช่วยป้องกันภูตผีปีศาจนะครับพกไว้อุ่นใจแล้วก็สบายใจกว่าอย่างแน่นอนนะครับเริ่มจากวัตถุมงคลชิ้นแรกนะครับนั่นก็คือ ท้าวเวสสุวรรณครับไม่ว่าจะเป็นขนาดบูชาขนาดองค์ใหญ่ขนาดองค์เล็กหรือว่าจะเป็นพยัญนะครับเป็นพระเครื่องพระบูชาได้หมดเลยนะครับที่ผ่านการอธิษฐานจิตปลุกเสกมาจากพระเกจิอาจารย์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วนะครับ ล้วนแต่มีอำนาจในการป้องกันภูตผีปีศาจหรือดวงวิญญาณร้ายทั้งหลายโดยตรงนะครับ มีความเชื่อมาจากท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่บนสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาท่านปกครองอยู่ทางทิศเหนือทำหน้าที่ปกป้องคุ้มครองแล้วก็ดูแลยักษ์และภูตผีปีศาจในสมัยโบราณมักจะนำยันท้าวเวสสุวรรณมาไว้บนหัวนอนหรือติดไว้ตามประตูบ้านเพื่อป้องกันภูตผีปีศาจมารบกวนซึ่งมักจะได้ผลอย่างยอดเยี่ยมสำหรับท้าวเวสสุวรรณไม่ว่าจะออกวัดไหนก็ตามแต่ในประเทศไทยนะครับล้วนแต่มีความเข้มขลังและมีความศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นแต่ที่ได้รับความนิยมแล้วก็บูชาเพราะเลื่องลือในด้านป้องกันภูตผี ปีศาจเนี่ยก็มีท้าวเวสสุวรรณที่ออกโดยวัดสุทัศน์นะครับ หรือท้าวเวสสุวรรณที่ออกที่วัดสามัคคีธรรมท้าวเวสสุวรรณที่ออกวัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่เกี้ยงจังหวัดศรีสะเกษ ท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่ชื่นวัดตาอีท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้ววัดเขาแหลมจังหวัดสระแก้วเป็นต้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ สามารถเลือกเช่าเลือกหามาบูชาได้ตามความเหมาะสม นะครับเลือกที่เราชอบเลือกที่เหมาะกับฐานะทางการเงินของเรานะครับบางองค์เนี่ยอาจจะแพงแล้วนะครับก็หาวัดที่ราคาไม่แพงมากๆนะครับแต่ถ้าผมแนะนำเนี่ยแนะนำเป็น องค์แท้แต่ผ่านพิธีจะดีกว่านะครับก็คือเน้นบูชาพระแท้ที่ผ่านพิธีปลุกเสกจากเกจิที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจะดีที่สุดนะครับจะ องค์ถูกหรือองค์แพงจะหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนเนี่ยก็แล้วแต่งบหรือทุนทรัพย์ของแต่ละบุคคลก็แล้วกันนะครับอย่างที่สองนะครับนั่นก็คือมีดหมอมีดหมอเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเครื่องรางของขลังที่ใช้ในการปราบภูตผีปีศาจมาตั้งแต่สมัยโบราณนานมาแล้วนะครับโดยต้องลงอักขระเลขยันต์และปลุกเสกกำกับให้ถูกต้องเพื่อที่จะให้มีอานุภาพนะครับมีดหมอที่เลื่องลือประสบการณ์ในด้านป้องกันภูตผีปีศาจได้ดีเนี่ยก็คือมีดหมอของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ถ้าใครมีความรู้เรื่องพระเครื่องเนี่ยก็จะรู้ว่าหลวงพ่อเดิมเนี่ยท่านเก่งเรื่องนี้มากๆนะครับมีดหมอหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วจังหวัดนครสวรรค์ มีดหมอหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรจังหวัดนครสวรรค์ มีดหมอหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอค้อนจังหวัดลพบุรีนะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างมีดหมอนะครับแต่สำหรับมีดหมอของหลวงพ่อเดิมเนี่ยตอนนี้เนี่ย ถ้าเป็นของแท้นะครับย้ำนะครับถ้าแท้นะถือว่าเป็นมีดหมอที่หายากแล้วก็ราคาสูงสุดๆเลยนะครับส่วนมีดหมอของพระเกจิอาจารย์ท่านอื่นๆในยุคหลังๆเนี่ยก็ถือว่ามีความเข้มขลังมีความศักดิ์สิทธิ์สามารถใช้ป้องกันภูตผีปีศาจหรืออาถรรพ์สิ่งไม่ดีได้นะครับและในบางรุ่นเนี่ยก็ยุคใหม่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นมีดหมอขนาดเล็กแล้วนะครับสามารถพกติดตัวได้ สะดวกแน่นอนนะครับเพราะว่ามีดหมอรุ่นใหม่เนี่ยคือ จะเน้นแบบพกติดตัวไงเพราะว่าสมัยเนี้ยพอเวลาเราพกมีดเนี่ยก็คือกลัวที่จะโดนตรวจโดนจับว่าเป็นอาวุธอะไรแบบนี้นะครับดังนั้นหลายๆวัดในยุคนี้ก็เลยผลิตมีดหมอขนาดจิ๋วๆออกมานะครับเพื่อให้พกเป็นเครื่องรางติดตัวได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เลือกเช่าเลือกหาบูชาตามงบประมาณแล้วก็ ความเหมาะสมที่ท่านต้องการนะครับอย่างที่สามนะครับนั่นก็คือเบี้ยแก้ครับเบี้ยแก้เนี่ยถือว่าเป็นเครื่องรางยอดนิยมมาตั้งแต่สมัยโบราณอีกชิ้นหนึ่งนะครับสร้างมาจากเบี้ยจันทร์ซึ่งเป็นหอยทะเลชนิดหนึ่งนะครับทำการบรรจุประหลอดเอาไว้ภายในจากนั้นจึงปลุกเสกด้วยคาถาอาคมเพื่อให้เกิดอานุภาพในการป้องกันภูตผีปีศาจแก้อาถรรพ์แก้คุณไสยมนต์ดำโดยเบี้ยแก้ที่ได้รับความนิยมสุดๆเนี่ยก็คือเบี้ยแก้ของสายวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมเช่นเบี้ยแก้หลวงปู่บุญหลวงปู่เพิ่มหลวงปู่เจือแห่งวัดกลางบางแก้วนะครับและยังมีเบี้ยแก้ของหลวงปู่รอดวัดไตรโลง ที่ได้รับความนิยมมากเช่นเดียวกันก็เนื่องมาจากว่ามีการสร้างตามตำราโบราณและมีความละเอียดในทุกขั้นตอนทำให้เกิดประสบการณ์ในการป้องกันภูตผีปีศาจเกิดเรื่องเล่าเกิดความเชื่อต่างๆมากมายนะครับช่วยขับไล่ในสิ่งชั่วร้ายสิ่งไม่ดีที่เราไม่อาจมองเห็นได้นะครับแต่ในปัจจุบัน เบี้ยแก้ของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วหรือหลวงพ่อเพิ่มหรือหลวงปู่เจือหรือหลวงปู่รอดใน ยุคอดีตเนี่ยถือว่าหายากมากแล้วก็ราคาสูงมากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ถ้าใครงบไม่ถึงเนี่ยก็ลองหาเบี้ยแก้ในยุคหลังๆนะที่มีประสบการณ์แล้วก็มีเรื่องเล่านะครับเช่นเบี้ยแก้ของ หลวงพ่อสืบวัดสิงห์จังหวัดนครปฐมนะครับเบี้ยแก้พระอาจารย์สำราญวัด สง่างามจังหวัดอยุธยาเป็นต้นนะครับอันนี้เนี่ยก็ถือว่ามี พุทธานุภาพมีอิทธิฤทธิ์แล้วก็ช่วยกันภูตผีปีศาจได้เช่นเดียวกันนะครับเครื่องรางทั้งสามอย่างนี้นะครับถือว่าเป็นอีก เครื่องรางที่แนะนำให้พกติดตัวเอาไว้นะครับสำหรับคนที่มีความกลัวหรือว่า ไม่ชอบพวกสิ่งลี้ลับภูตผีปีศาจหรือความมืดตอนกลางคืนนะครับบางครั้งเนี่ยคนเราอาจจะไม่ได้ถึงขั้นกลัวผีมากนะแต่อาจจะกลัวกลางคืนหรือว่ากลัวความมืดอะไรพวกนี้นะครับก็วัตถุมงคลเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นเครื่องรางที่ใช้ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับไม่ได้ใช้ เพื่อที่จะกันภูตผีปีศาจอย่างเดียวบางครั้งเนี่ยระลึกนึกถึงก็ช่วยกัน ภูตผีปีศาจแล้วก็ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับทำให้จิตใจของเราเนี่ยเข้มแข็งนะครับเพราะว่าจริงๆความกลัว พื้นฐานเนี่ยมันมาจากจิตใจที่ยังไม่เข้มแข็งพอนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยก็ หาซื้อหาเช่าตามงบที่ท่านมีก็แล้วกันนะครับเพราะว่าบางอย่างยุคนี้เนี่ยโหราคาสูงมากๆนะครับเช่นเบี้ยแก้หลวงปู่บุญเนี่ยก็โอ้โหราคาแบบ พุ่งทะลุไปแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็วัตถุมงคลพวกนี้เป็นวัตถุภายนอกที่มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจให้จิตใจเราเข้มแข็งเท่านั้นนะครับแต่สุดท้ายทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็อยู่ที่จิตใจของเรานั่นแหละนะครับถ้าจิตใจเราไม่กลัวจิตใจเราเข้มแข็งเนี่ย ก็ไม่มีอะไรมาทำร้ายเราได้นะครับก็ประมาณนี้ขอขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมกันมานะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ